วันเสาร์เราก็ยังเปิดให้บริการเหมือนเดิม พร้อมจัดส่งกรมธรรม์เหมือนเดิม แพ็คกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปจัดส่งกรมธรรม์กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาส่งกรมธรรม์ที่ไปรษณีย์ไทยสาขามหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยบริษัทของเรานะคะจะมีจัดส่งกรมธรรม์ทุกวันเลย อย่างเมื่อวานนะคะ เราก็ไปจัดส่งกรมธรรม์ที่ศูนย์ไปรษณีย์ขอนแก่นค่ะ เพราะว่าเราอยากให้กรมธรรม์ถึงมือลูกค้าเร็วๆค่ะ และไม่อยากให้ลูกค้ารอนานๆด้วย หลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ส่งกรมธรรม์ทุกวันแบบนี้มีแคมเปญไหนที่ขายดี ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ2บวก special โดนใจ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะจะมีความคุ้มครองเรื่องภัยธรรมชาติด้วย ทั้งน้ำท่วม แผ่นดินไหว ภัยลูกเห็บและลมพายุค่ะ ในช่วงหน้าร้อนที่พายุเข้ารัวๆแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรมีติดรถไว้เลยนะคะ จัดส่งกรมธรรม์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางกลับออฟฟิศกันค่ะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์ Designinsure มาได้เลยนะคะ
เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจประกันภัยได้มากขึ้น ให้เราดูแลประกัน คุณมั่นใจได้